สวัสดีครับผม MosDIY ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาไกลถึงเกาะสมุยเลยนะครับพอดีฐานรูปปั้นของพี่บัวขาวเกิดรอยแตกร้าวพอมาถึงก็เริ่มงานเลยครับเริ่มจากการเปิดบาดแผลให้ใหญ่ก่อนนะครับโดยการใช้เกียงโป๊สีและคัตเตอร์นะครับในการขูดเพื่อที่จะเปิด รอยบาดแผลให้ใหญ่นะครับ หลังจากเปิดบาดแผลเรียบร้อยเราก็ทำความสะอาดนะครับปัดฝุ่นเช็ดฝุ่นออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขัดพื้นผิวให้เรียบเนียน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ผ้าเทปใยไฟเบอร์นะครับ ปิดทับ รอยแผลที่แตกร้าวนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้พื้นที่ที่มีรอยแตกร้าวครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการโป๊นะครับ ด้วยอะคริลิกโป๊สีนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องทำการฉาบให้เรียบเนียนนะครับเพราะว่าเวลาที่อะคริลิกโป๊แห้งแล้ว เราจะได้ขัดได้ง่ายๆครับ ตอนนี้สีโป๊เราก็แห้งแล้วนะครับเราก็เริ่มทำการขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์3นะครับเป็นกระดาษทรายที่ไว้ขัดฝ้าครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มทำการทาสีรองพื้นนะครับด้วยสีดำ พอสีรองพื้นแห้งเราก็เริ่มทำการทาสีจริงได้เลยนะครับ ตอนนี้ฐานรูปปั้นของพี่บัวขาวก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิมแล้วนะครับ ร่องรอยรอยแตกร้าว ก็ได้รับการซ่อมแซม จนสภาพออกมาดีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ